นี่นายมาเป็นไปรษณีย์เถื่อนได้ไงเนี่ย
ก็เหมือนเหมือนทุกคนนั่นแหละ ตกงานไม่มีงานทำ แล้ววันหนึ่งเพื่อนมันก็มาชวนว่า มีงานรายได้ดี แต่ว่า
ได้ยินมาว่า นายอยากได้ตัวเราออกไปจากที่นี่มาก
แล้วที่นี่มันมีอะไรเหลือให้น่าอยู่อีกหรือไง ไม่มีงานไม่มีเงิน ไม่มีจะกิน ไม่มีชีวิตไม่มีอนาคต ไม่มีความหวังอะไรทั้งนั้นแหละ
แล้วถ้าเกิดว่าฉันบอกว่า มันยังมีหวังอยู่ล่ะ นายจะยังอยากอยู่ต่อไหม?